กลับมาอีกครั้งนะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5ปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคา150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ มีคนเคยกล่าววลีเหล่านี้นะครับฟังแล้วน่าสนใจดีนะครับสองคนยลตามช่องนะคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพรายนะครับความหมายก็คือคนเรามองเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยไม่เหมือนกันมองเห็นแล้วแตกต่างกันบางคนมองเห็นปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยนะครับเป็นลักษณะสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิกฤต แต่บางคนมองเห็นสิ่งต่างๆนี้ไม่ใช่วิกฤตนะครับเป็นโอกาสนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นอะไรเป็นอะไรซึ่งแน่นอนคนเห็นไม่เหมือนกันแต่อย่างผมเนี่ยเตือนเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยให้เตรียมตัวระมัดระวังด้วยความไม่ประมาทแต่แน่นอนคนอื่นอาจจะเห็นแตกต่างเขาจะเห็นว่าไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยโลกยังเป็นปกติสุขดีอยู่นะโอกาสมีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสองคนยลตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมคนหนึ่งตาแหลมคมมองเห็นดาวอยู่พราวพรายนะครับมาโดยส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้ผมมองนะครับเห็นโคลนตมอยู่นะครับแต่แน่นอนบางคนบอกเฮ้ยไม่เห็นเลยเห็นแต่โอกาสเห็นไหมครับเพราะนั้นเห็นแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าท่านมองเห็นอะไรอย่างไรไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ว่าใครเห็นได้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงมากกว่านั่นเอง อย่างที่ผมวิเคราะห์มาตลอด 4-5 ปีนะครับในการทำช่องมาวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยนะครับก็มองในสิ่งที่มองเห็นนะครับว่าวิกฤตมันเป็นอย่างนี้ นะสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับมันยังไม่พ้นจากช่วงวิกฤตนะครับในช่วงปีนี้ 2023 ถึง 2025 และอาจจะถูกซ้ำเติมด้วยซ้ำไปถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและอาจจะเกิดศึกสงครามใหญ่นะซึ่งผมเรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งผมเรียกว่า Great Reset นั่นเองนะครับซึ่งมันก็อย่างที่ผมบอกนะครับนะบางคนอาจจะมองเห็นนะแตกต่างเขาเห็นว่าเอ้ยฟื้นแล้วดีแล้วนะแน่นอนอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองก็โปรดใช้วิจารณญาณแล้วกันนะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าการเห็นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับนะไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกัน หรือคราวนี้อาจจะเป็นการกลับกันก็ได้นะครับนะสองคนยลตามช่องนะครับ คนหนึ่งเห็นดาวอยู่พราวพรายนะครับอีกคนตาแหลมคมนะครับเห็น โคลนตมก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ารอบนี้ใครจะไปตอบได้นะโดยส่วนตัวผม 2023 ถึง 2025 เนี่ย ดูแล้ววิกฤตยังไม่เห็นชัดเจนว่าพ้นไปแล้วนะครับ ยังมีโอกาสสุ่มเสี่ยงนะที่จะเกิด วิกฤตนะ Great Reset นะรวมถึงนะความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะอาจจะไปถึงเรื่องของศึกสงครามรวมถึงสภาวะภูมิอากาศซึ่ง ลักษณะเขาเรียก extreme weather อาจจะเกิดมหาภัยพิบัติเกิดขึ้นได้เหมือนกันในช่วง 2023 ถึง 2025 เนี่ยนะครับเราเห็นแล้วว่าปีนี้เนี่ยเป็นไงครับ อากาศร้อนผิดปกตินะใครจะตอบได้ละครับปรากฏการณ์เอลนิโญเนี่ยเข้ามาแล้วนะร้อนในรอบศตวรรษเลยก็ว่าได้หรือ ความขัดแย้งจะลุกลามบานปลายไปถึงมหาสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ซึ่งแน่นอนมันจะเป็นสงครามนิวเคลียร์นั่นเองนะที่เล่าสู่กันฟังก็ไปพิจารณาดูนะครับอาจจะเห็นแตกต่างกันได้นะครับ2คนยลตามช่อง เพราะเห็นไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ